ท่านผู้ชมฮะวัน ที่ สิบสอง มิถุนายนนี้นะวันมะรืนนี้จะมีการประชุมประจำเดือนของแพทยสภามีข่าวมาล่าสุดว่าท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสภานายกพิเศษ จะขอเข้าประชุมด้วย
อืม
จะขอเข้าประชุมด้วยจะขอเข้าประชุมในที่ประชุมแพทยสภา แพทยสภาก็คือที่ประชุมของสภาที่ประชุมของหมอฮะ แต่คุณสมศักดิ์ เป็นนักการเมือง จะขอเข้าประชุมด้วย นะครับ นี่ฮะ ก็ตั้งใจจะไปร่วมประชุมด้วยอาจต้องไปทำความเข้าใจเพราะเราต้องทำงานร่วมกันระหว่างแพทยสภากับแพทย์ผมนี่อยู่ตรงกลางนะฮะ
อืม
เป็นไปได้ก็อยากจะชี้แจงทำความเข้าใจ ในประเด็นกระแสข่าวที่คณะกรรมการแพทยสภาบางคนนะครับ ออกมติ เห็นต่างออกไป คุณสมศักดิ์ก็บอกว่าแพทย์เนี่ยมีวิจารณญาณมีสติปัญญามันสมองล้ำเลิศของประเทศอยู่แล้วถ้าเราปล่อยปละละเลยให้ผู้คนนำม็อบมากดดันหรืออะไรต่างๆมันไม่ใช่วิถีทางที่แก้ปัญหาอยากให้ทุกฝ่ายได้คุยกันด้วยเหตุผลและยอมรับในหลักการที่เรานำหลักเกณฑ์เข้ามาซึ่งตนจะพยายามเข้าไปชี้แจงเพราะเราต้องทำงานร่วมกันส่วนกรณีกระแสข่าวแพทยสภามีการรวบรวมรายชื่อมาร่วมสนับสนุนมติคุณสมศักดิ์ก็มองว่าเรื่องนี้ก็ไม่ใช่วิสัยของผู้ที่มีสติปัญญาที่ดีนี่นะฮะ
อืม
คุณสมศักดิ์บอกนะ แพทยสภาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีสติปัญญามันสมองล้ำเลิศโอ้ยอย่าไปให้คนเข้ามาเอาม็อบมากดดันนะฮะเราต้องตัดสินด้วยตัวของเราเองนะคุณสมศักดิ์ก็ไม่ได้บอกนะอย่าให้พวกนักการเมืองมากดดันด้วยนะ เออไม่ได้พูดเลยนะฮะ คนเป็นหมอเนี่ยอย่าให้พวกนักการเมืองที่มันรับใช้นะฮะนักการเมืองด้วยกันที่มันพยายามจะเบี่ยงเบนนะครับจากผิดเป็นถูกจากดำเป็นขาวอย่าให้นักการเมืองมากดดันด้วยเพราะว่าแพทย์เป็นชนชั้นผู้มีมันสมองเป็นเลิศนะตัดสินไปโดยความเป็นธรรม นะ แม้ว่าพวกเดียวกันจะทำตัวไม่ดีไปเลียแข้งเลียขาไปรับเศษเงินผลประโยชน์ของนักการเมือง ถึงจะเป็นหมอด้วยกันเราก็ต้องเคลียร์ไอ้หมอพวกนี้ออกไป นะนี่คือแพทยสภาฮะดินแดนศักดิ์สิทธิ์การประชุมสภาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดสภาหนึ่งของเมืองไทยก็คือ
อืม อืม
สภาของแพทย์นี่แหละฮะ คุณสมศักดิ์ก็จะขอเข้าไปประชุมด้วยนะฮะเขาขออยู่ตรงกลางตรงกลางจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณสมศักดิ์เนี่ย
โอ้โฮ อืม ๆ
เนี่ยฮะทีนี้แล้วแต่แล้วแต่ที่ประชุมฮะจะให้นายคนนี้เข้าไปไหม เออ ถ้าเกิดคุณให้เขาเข้าไปนะ เขาขอพูดแน่ เขาขอพูดแน่คุณสมศักดิ์ไม่มีทางเข้าไปนั่งเฉยๆเลยฮะ ก็จะต้องขอเข้าไปนั่งแล้วก็ขอเข้าไปพูด
อืม
นะเออก็บอกถึงเจ้าเจ้าตัวจะบอกว่าผมเป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะผมไม่มีส่วนอะไรเลย
อืม
แหม ฟังดูแบบเป็นผู้ที่ทรงคุณธรรมจริงๆ
มันน่าพฤติกรรมของคุณสมศักดิ์เนี่ยมันน่าเอือมระอามากนะ คุณเป็นคนที่ดื้อด้านดันทุลังมาก
เออคุณสมศักดิ์ก็ต้องรู้นะว่า
ตำแหน่ง อืม
เออแพทยสภาเนี่ยมีอนุกรรมการ ใช่ไหมเขาเขาแต่งตั้งขึ้นมาอนุกรรมการเนี่ยก็ได้เปิดโอกาสให้บรรดาผู้ที่ถูกร้องนะฮะได้ชี้แจงแล้วคุณมีเอกสารหลักฐานอะไรส่งมา
ใช่
บรรดาผู้ที่ถูกร้องซึ่งตามข่าวบอกมีสี่คนก็ส่งไปส่งไปส่งไป อนุกรรมการก็ดู ตรวจสอบอย่างละเอียดนะแม้วันที่จะครบกำหนดแล้วคุณยังส่งเพิ่มเติมไปอีกสองฉบับเขาก็เลื่อนการตัดสินออกไป
อืม อืม
นะจนครบหมดแล้วเอาละคุณไม่มีอะไรส่งแล้ว นะฮะเขาก็ สรุปตัดสิน สรุปตัดสินยังยังไม่ได้เอานะฮะ ก็ต้องให้แพทยสภาตัดสินอีกทีหนึ่งว่าอนุกรรมการของพวกผมเนี่ยตัดสินแบบนี้แบบนี้ด้วยหลักฐานแบบนี้
อืม อืม
แพทยสภาจะว่ายังไงแพทยสภายกฟ้องไปหนึ่งคนนะ หนึ่งในสี่เนี่ยไม่โดนอะไร หนึ่งคนโดนตักเตือนเพราะว่าทำการส่งตัวล่วงหน้า
อืม
นะครับ อีกสองคนโดนพักใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม นะแล้วก็ตามกฎระเบียบแพทยสภาตัดสินแล้ว ก็ส่งให้กับสภานายกพิเศษก็คือรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขนะฮะก็คือหมายถึงคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ก็มีหน้าที่จะวีโต้หรืออะไรก็ตามแต่ก็ทำไปแต่คุณสมศักดิ์ก็ยังออกนอกลู่นอกรอยนิดนึงนะไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะซึ่งความจริงมันไม่มีขั้นตอนที่คุณตั้งคณะกรรมการนะอาจจะคุณจะตั้งก็ตั้ง
อืม
คุณคิดว่าคุณทำได้นะคุณก็ทำไปในกรอบของคุณ คุณก็วีโต้นะตามที่สังคมเขานึกเลยคุณต้องวีโต้แน่นะและตอนที่คุณก่อนจะตัดสินวีโต้เนี่ย หมอที่ถูกลงโทษเนี่ยก็ยังอุตส่าห์นะไปยื่นเอกสารอะไรบางอย่าง ให้กับทางคุณได้พิจารณาคุณก็เลยอ้างว่าอ๋อเอกสารยื่นมานั้นผมต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะเอเอกสารนี้เนี่ยบรรดาหมอเนี่ยนะคุณได้ยื่นให้กับชั้นอนุกรรมการหรือเปล่า
อืมอืม
เออ ถ้าคุณได้ยื่น ถ้าคุณได้ยื่นให้กับอนุกรรมการไปแล้วคุณคุณจะมายื่นให้กับคุณสมศักดิ์อีกทำไม หรือถ้าเกิดคุณไม่ได้ยื่นแล้วทำไมคุณไม่ยื่น
อืม
อนุกรรมการเปิดโอกาสให้คุณยื่นเอกสารหลักฐานทำไมคุณไม่ยื่น คุณจะกักไว้หาพระแสงอะไรนะ ใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วคุณสมศักดิ์ก็วีโต้ไปตามระเบียบทีนี้ตามกฎกติกาเมื่อคุณสมศักดิ์วีโต้ในฐานะสภานายกพิเศษแล้ว ก็ต้องกลับไปที่แพทยสภา
อืม
ตรงเนี้ยคุณสมศักดิ์ คุณไม่มีหน้าที่แล้วนะ มันจบกฎกติกาของคุณแล้ว
ใช่
คุณหมดหน้าที่แล้วคุณก็รอดูแพทยสภาว่าจะพิจารณาคำวีโต้ของคุณยังไง
อืม
คุณก็รอดูอยู่ที่บ้านหรือรออยู่ที่ กระทรวงหรือที่ไหนก็ตามแต่นะฮะแต่คุณจะขอเข้าร่วมประชุมด้วย
อืม
โอ้โหคุณสมศักดิ์ที่สุดยอดจริงๆ ที่ประชุมของหมอนะฮะ ที่ประชุมของหมอ เออมันไม่ได้มีที่นั่งสำหรับสภานายกพิเศษนะเว้ย เออคุณจะขอเข้าไปประชุมด้วย เป็นในฐานะคนกลางผมถามหน่อยใครก็จะเชื่อ ว่าคุณสมศักดิ์เป็นคนกลาง ใครเขาจะเชื่อ ใช่ไหมฮะ คุณธีระเชื่อไหม
ผมโอ้ผมไม่เชื่อตั้งนานแล้ว
<laughs> ไม่
ไม่น่าถาม <laughs> ผมไม่เชื่อตั้งนานแล้ว
ขนาดธีระยังไม่เชื่อเลยอะธีระก็มีความเป็นกลางมากนะ
โอ้โห
เขายังไม่เชื่อเลย้
โอ
โอ้คุณสมศักดิ์นี่แบบ ออกนอกลู่นอกรอยหลายครั้งอะพูดตรงๆนะ
ใช่
เออ
คือสิ่งที่ทุกวันนี้ที่คุณทำเนี่ยตั้งแต่คุณกนกไล่เลียงมานะสิ่งที่คุณสมศักดิ์ทำเนี่ย พยายามเล่นเกมกดดันแพทยสภาแล้วก็พยายามแทรกแซง
เออ เออ
ตั้งแต่ตอนตั้งกรรมการอะไรของคุณสิบคนขึ้นมาแล้ว <coughs> ซึ่งไม่ใช่ธุระไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลย
เออ
ตำแหน่งของคุณเนี่ย คือคุณเป็นนักการเมืองเขามีตำแหน่งนี้ให้เนี่ยเออเหมือนกับให้เกียรติ
อืม
แต่คุณไม่เคยให้เกียรติทางแพทยสภาเลย
เออใช่
คุณไม่เคยให้เกียรติเขาเลยเขามีมติออกมาเนี่ยถ้าคุณเป็นคนให้เกียรติคนโอ้โหมติแพทย์ หกสิบเจ็ดสิบ คนออกมาแบบนี้เนี่ยแล้วเราเป็นนักการเมืองนะเขาตั้งตำแหน่งสภานายกพิเศษให้เราเนี่ยเราต้องเห็นสอดคล้องเขาแล้ว
เออ อืมอืม
หมอหมอเป็นสิบสิบคนเนี่ยลงความเห็นสอดคล้องกันเนี่ยเราต้องเห็นชอบแล้ว
เออ
คุณดันเสลอไปตั้งกรรมการขึ้นมาอีกสิบคน เพื่อดูมติของแพทยสภา อันนั้นหนึ่งแล้วนะ สองคุณก็ยังไม่จบอีก หาช่องทางไปเล่นงานตรวจสอบจริยธรรมของแพทย์หรือคนที่อยู่ในไลน์ที่พูดพาดพิงไปถึงทักษิณ โอ้ในในประเทศนี้เนี่ยมีเป็นล้านล้านลายกลุ่มครับที่เขาด่าทักษิณ ด่ายิ่งกว่านี้อีก นะคุณสมศักดิ์ไม่รู้เหรอผมว่าคุณก็รู้ สองแล้วนะ สามเนี่ยพยายามจะเข้าไปประชุมแพทยสภาความจริงแล้วเนี่ยนะ เอ่อคุณหมอตุลเนี่ยเคยพูดเรื่องนี้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะว่า
อืมอืม
ระวังนะ
อืม
สมศักดิ์จะเล่นอีกเกมหนึ่งก็คือเข้าไปประชุมแพทยสภาแล้วจริงๆด้วย
เออ
จริงๆด้วยดูสิฮะ คนในประเทศนี้เขารู้เช่นเห็นชาติคนอย่างคุณหมดแล้วเนี่ยว่าคุณจะทำอะไรบ้าง โอ้โห คุณนี่หน้าไม่อายจริงๆนะ หน้าไม่อายจริงๆสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย
คือเกรงใจเกรงใจประชาชนบ้างอะ
ใช่
นะฮะ คุณสมศักดิ์ ไม่เกรงใจบรรดาอาจารย์หมอทั้งหลายก็เกรงใจประชาชนบ้างนะฮะ เออ ก็ติดตามดูกันท่านผู้ชมฮะ
อืม
วันที่สิบสองนะครับวันมะรืนนี้สมศักดิ์จะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งในที่ประชุมแพทยสภาหรือไม่นะฮะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ